สนใจทำงานหน่อยก็ดีนะ รอผ่านโปรทดลองงานก่อนถึงจะทำตัวสบายได้ นี่ ยังเช้าอยู่เลยนะ เมื่อคืนไปเที่ยวไหนมา
เปล่านะคะ
โอ้โหเยอะ
สวัสดีจ้าทุกคน
สวัสดีค่ะ
อ่ะนี่คือน้องพนักงานใหม่นะที่จะมาช่วยงานฝ่ายเรา มาแนะนำตัวกับพี่ๆเลยจ้ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อแหวนนะคะ เป็นพนักงานใหม่ มาทำงานวันแรกพี่ๆมีอะไรแนะนำแหวนได้นะคะ
งั้นพี่ฝากน้องๆทุกคนช่วยแนะนำงานน้องแล้วก็ดูแลน้องให้ดีด้วยนะเดี๋ยวพี่ไปทำงานก่อน
ค่ะได้เลยค่ะ นี่ไปพี่พาไปนั่งนี่โต๊ะเรานะ นี่เพิ่งจบใหม่เหรอหน้ายังเด็กอยู่เลย
ค่ะพี่
พี่ชื่อแป้งนะรุ่นพี่ปานวาด แล้วก็ไอ้มืดมืดดำๆนั่นชื่อหนึ่ง
ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ
ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนเหมือนกันค่ะ
อ่ะ
ที่เนี่ยอยู่เป็นครอบครัวสบายๆได้เลยนะจ๊ะ มามามาช่วยงานพี่หน่อย นี่นะ แล้วเราก็ทำเหมือนที่พี่ทำไว้เลยนะ ลองเอาไปดูจ้ะ
ทุกคนน้องแหวนไปไหนล่ะ
ไม่ทราบครับ
โอเคถ้าน้องมาก็ให้น้องเข้าไปหาพี่ที่ห้องด้วยนะ
ได้ครับ
อ้าวมาแล้วเหรอ นั่งก่อนสิ แหวน เราตั้งใจทำงานหรือเปล่า
ค่ะหนูกำลังพยายามอยู่ค่ะ
สนใจทำงานหน่อยก็ดีนะ รอผ่านโปรทดลองงานก่อนถึงจะทำตัวสบายได้
ขอบคุณค่ะ
กลับไปทำงานได้แล้วไป นี่ ยังเช้าอยู่เลยนะ เมื่อคืนไปเที่ยวไหนมา
เปล่านะคะ
ฉันไม่เคยเห็นคุณนั่งทำงานที่โต๊ะเลยเราจ้างคุณมาทำอะไร งานที่ให้ไปเนี่ยก็ช้ามาก พิมพ์กระดาษแผ่นหนึ่งเนี่ยใช้เวลาสามวันเลยเหรอ
ขอโทษค่ะ
ถ้าคุณทดลองงานไม่ผ่านฉันจะให้คุณออก ทุกคนว่ายังไง ถ้าฉันจะให้เด็กคนนี้ออก
แล้วแต่บอสเลยค่ะ
ใช่ใช่ ถ้าน้องเขาทำงานช้าก็ไล่ออกเลยค่ะบอส
ใช่ครับ ผมก็แล้วแต่บอสเลยครับ
ฉันจะไล่เด็กคนนี้ออกจากบริษัทของเรา ส่วนพวกคุณทุกคน ก็จะต้องโดนทำโทษ
ฮะ
ฮะ
ทำไมล่ะคะบอส น้องแหวนค่ะน้องแหวน
ค่ะพี่
มานี่หน่อยสิ
ค่ะ
เอาเอกสารพวกเนี้ยไปส่งตึกข้างหลังให้พี่หน่อยสิ
อ่าได้ได้ค่ะ
เร็วๆหน่อยนะ คนรอเขารีบน่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
ทุกคนน้องแหวนไปไหนอะ
ไม่รู้ค่ะ
น้องแหวน แหวนจ้าแหวน ว่างหรือเปล่า มาช่วยพี่ยกลังหน่อยดิ
ค่ะพี่แป้ง
แหวนช่วยพี่ยกลังพวกนี้ไปหน่อยดิ
หมดนี้เลยใช่ไหมคะ ยกไปไหนคะพี่
ตึกข้างล่างอะ
ค่ะ
ยกอีกจ้ะแหวน ยังไม่หมดเลย
ค่ะ ค่ะค่ะ
นู่น
นี่ด้วยใช่ไหมคะฮัลโหลค่ะ จะถึงหรือยังอะคะ พอดีว่าหนูรอมายี่สิบนาทีแล้วอะค่ะไหนไหนบอกจะถึงแล้วอะคะค่ะค่ะพี่ไลน์แมนใช่ไหมคะ
ครับ
อ๋อ
ค่ะพี่พี่ได้แล้วค่ะ
ช้าจังเลย
ของพี่ได้แล้วค่ะ
ขอบใจจ้ะ
ของพี่หนึ่งได้แล้ว
ครบไหมเนี่ยสามกล่อง
ครบค่ะ
เยอะจังเลยสั่งมาตั้งนานแล้ว ได้
แหวนครับ
ค่ะพี่หนึ่ง
เนี่ยพี่ยังไม่ได้พิมพ์เลยอะ พี่รบกวนน้องหน่อยได้ไหมครับ
อ๋ออ๋อได้ได้ค่ะได้ได้
อ้าวทุกคน น้องแหวนบอกว่าจะพิมพ์งานให้พวกเราแหละ
เฮ้ยจริงเหรองั้นนี่เลยแหวนเอาของพี่ไปด้วยดิ
อ๋ออ๋อได้ค่ะได้ค่ะ
อุ๊ยแหวนพี่ๆเขาฝากกันเต็มเลยอ่ะ งั้นเอาของพี่ไปก่อนครึ่งหนึ่งเนาะ
ได้ค่ะ
พี่ขอพรุ่งนี้เช้านะจ๊ะ เร็วๆหน่อยล่ะพี่รีบ
พวกคุณรู้ใช่ไหม ที่น้องเขาโดนไล่ออกก็เพราะพวกคุณ ทีงานของพวกคุณ แหวนเขาช่วยตลอดไม่มีอิดออด ไม่มีบ่นสักคำ แต่พอเวลาน้องเขามีปัญหา ฉันด่าน้อง พวกคุณไม่เคยออกตัวรับแทนน้องเลย พอพวกคุณมันเห็นแก่ตัว เห็นแค่ตัวเอง ทำงานในบริษัท ถ้าเห็นแก่ตัว บริษัทก็ไม่มีวันเจริญหรอก ฉันจะตัดเงินเดือนพวกคุณเป็นเวลาสามเดือน มีใครมีปัญหาไหม ส่วนเรา แหวน ฉันจะไล่เธอออกจากการทดลองงาน แล้วพรุ่งนี้ ก็เปลี่ยนชุดมาเป็นเลขาฉันได้เลย
จริงเหรอคะ ขอบคุณค่ะ